พบกับรายการข่าวเมาส์สุดมันตั้งแต่ดึกยันเช้า รวบรวมข่าวสารทุกแห่ง รู้ข่าวเช้าก่อนใครกับพิธีกรที่จะมาคุยข่าวแบบฉบับคนอารมณ์ดี เจาะลึกแวดวงกีฬาทั้งไทยและเทศ เมาส์แซบมันเป็นกันเอง แฉลึกแฉลับวงการบันเทิง กับคลิกมันยันเช้า
ที่ผ่านมานั้นเป็นเช่นไร ที่ได้เรียนรู้อยู่ทุกวัน สิ่งเหล่านั้นล้วนมีคำตอบในใจ ตะวันสาดแสงในทุกวัน ดวงดาวส่องแสงอยู่ทุกคืน ทุกสิ่งยังเห็นหนทางของมัน จักรวาลที่แสนกว้างใหญ่ โลกใบนี้ยังคงหมุนไป สู่ดินแดน สู่ทางเดินที่ตามหา จนมาเจอกับความรัก ที่ทำให้เราเข้าใจ ที่ทำให้คนสองคนได้พบอะไร ที่สวยงาม นี่คือความรัก สร้างให้หัวใจเชื่อใจ มันช่างมีความหมายมากมายเหลือเกิน ที่ทำให้ทุกวันเป็นวันที่มีความสุข
อืม บ่นมากก็ทำเองซะเลยปะ
อ้าว
ไปเก็บหนังสือก็ได้เชื่อ
อ้าว ไอ้บอส
แล้วผมช่วยครับ
หน้า กูรอดตลอด
มึงอะรอด
หึ
เฮ้ยทำงานบ้างดิ
เออดูดิดูดิ
อะ อะฮัม ทำงานก่อนทำงานก่อน นี่มันห้องสมุด เดี๋ยวกูโดนด่าอีก ตัวเองหนักไหม เดี๋ยวเขาส่งให้อีก
รถเต็มเลย
โอ้ยมีแต่ตัวหนังสือปวดหัว
หัดอ่านซะบ้าง
ไม่อ่าน
นี่ก็ดูแต่รูป อะไรอ่ะ
เขาว่าดูแต่รูปดีกว่าอีก
มันก็ต้องดูทั้งสองอย่างวะ
อ่านมันไม่เข้าใจหรอก
อืม
สู้เขาไม่ได้นั่งอ่านนิยายในโทรศัพท์ทั้งวันเลย
นี่ใช่ไหม
ทำอะไรกันอะ
เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้ว <coughs> เพียวจ๋า
แกมีอะไรจะบอกเพื่อนไหม ว่ามัน คืออะไร
อะไรอ่ะ
ก็แกกับคนนั้นไง หึ
คนนั้นนะคนนั้นนะ
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรนี่
ฉันว่าแกโกหก
บ้าโกหกอะไรเรา
พนันไหมล่ะ
พนันอะไร
เขาชอบแกไง
ไม่จริงอ่ะเขาก็ take care อย่างงี้กับทุกคนอ่ะ
ไม่จริง ไฟอ่ะ มัน spark กัน
เราท้ากล้าปะล่ะ
ถามอะไรอ่ะ
ให้เขาจีบแก แล้วแกก็ชิ่ง
บ้าเล่นอะไรอ่ะ
เล่นกับความรู้สึกคนไงสนุกดี
สนุกจริงเหรอ
จริง
ฉันให้คนละพันเลย
ถ้าไอเก็บแต้มแล้วชิ่งอ่ะ พวกยูจะให้ไอ1,000เหรอ
Yes ต่อให้500เลยแกชิ่งเขาไม่ได้หรอกไอ้เพียว จ่าย500ก็พอ
อืม
เนาะ
ดีเลย หาค่านมลูกอยู่พอดีเลย
ดูเลยเปรียว
อยู่
เป็นพยาน
แล้วรู้กัน
เป็นพยานเอาไว้ มันใจ
อย่าลืมเอาตังค์มาจ่ายด้วยนะ เฮ้ย แล้วถ้าเราแพ้
เก่งมั่นใจใช่ไหม
ไม่รู้
ขอโทษนะครับ พี่ขอนั่งด้วยคนนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
เอ๊ะนี่น้องได้อยู่มหาลัยเดียวกับพี่ปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ อย่างเงี้ย เรา ก็คงได้เจอกันบ่อยๆเนาะ
อืมก็ดีนะคะ
งั้นเดี๋ยวพี่ขอลาไปดีกว่า
อืม ได้แล้วค่ะ
อืมขอบคุณครับ โอเคงั้นเดี๋ยว พี่ขอตัวก่อนนะ
ค่ะ
เจอกันครับ เพียว เพียวมีแฟนยังครับ
บอส มึงไม่คิดจะทำอะไรใช่ไหม
เฮ้ยกูกำลังศึกษาหนังสือภาษาจีนอยู่
เออเว้ย
ช่วยคนอื่นมั่ง
ไม่ทำอะไรเลยอ่ะโอ้โห
ช่วยคนอื่นมั่ง
ก็กูเนี่ยนั่งช่วยกำลังใจทุกคนอยู่มึงรู้ยัง
เพียว มีอะไรให้ต่องช่วยไหม
เดี๋ยวโจช่วยดีกว่า
ฉุนเลย
ไอ้ตอง
มันฉุนไงมันฉุนอยู่
สนุกมากไหมมึงอะฮะ ช่วยคนอื่นเขาเนี่ย
กูช่วยอยู่
เห็นไหมโจเขาก็ช่วยเพียวเขาเป็นคนดี
แต่กูอะ ไม่ใช่โจ
ไม่ใช่โจมึงก็ อ่านอยู่นั่นน่ะ สนุกมากไหมฮะ
มายุ่งหนังสือกู
อะ ฮะสนุกมากป่ะ
ฉุนมากด้วย
มีอะไรอ่านเลย
ไงล่ะอ่านไหมศึกษาภาษาจีน
เพียว เพียวมีแฟนยังครับ
<laughs> ก็ ยังไม่มีอะค่ะ
งั้นเป็นแฟนกับโจนะ
<laughs> อืม แต่เพียวมีลูกแล้วนะคะ6 เดือนแล้วด้วยชื่อข้าวลม
อ้าว แล้วพ่อของเด็กอะครับ
เขาไม่อยู่แล้วล่ะค่ะ
หมายความว่า อืมเขาทิ้งเขาเลิก
ก็ไม่เชิงหรอกค่ะอยู่ดีเขาทิ้งลูกไปเลย
อืม แต่จริงๆโจก็รักเด็กนะ
<laughs> ยังไงอะคะ
ก็โจหมายความว่า โจพร้อมที่จะดูแลเพียวกับลูกของเพียวไง
อืม
เดี๋ยวกลับจากค่ายอ่ะ ให้โจเจอหน้าลูกได้ไหม
เออแต่เพียว
อืมเถอะหน้า ให้โอกาสโจนะ
เขินนะบ้า
<laughs>
<laughs>
นะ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 
โอเคค่ะ พอแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
อ่านหนังสือภาษาจีนคำอ่ะ
อ่านเป็นเหรอ
เป็นนี่ไง บอกไอ้นี่
แหม นี่เขาสอนเขาเรียนมา นี่ นี่
อืม อืม
นี่ไง
อืม
Of course.
อ๋อ เพียว แกเสียเงินให้ฉันแน่
ยูสิต้องเสียเงินให้ไอ คืนเนี้ย โจเสร็จฉันแน่
โอ้โห
อื้อหือสวยมาก
มาเต็ม
อือหือ
นางน่ากลัวมาก
อืม
เฮ้ยแต่มันสวยนะเว้ยวันเนี้ย
สวยแต่มัน
สวยแต่มัน มากอะ
มาโชว์แล้วมันก็ไป
แค่เนี้ย หาเสียต่อ
ไอ้บ้าเอ้ย
ไหนอะไหนต่อ
นี่ ตรงนี้
อ้าวมะนาว ทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็จัดหนังสืออยู่ไง
อยู่คนเดียวเลย
อืมใช่
หาอะไรอยู่พี่ช่วยหาไหม
ช่วยก็ดีค่ะ
เชื่อกูดิ เราต้องเตือนเพียวนะเว้ย
ถึงเหรอ คิดกูไม่รู้นะมึง
กูไม่ได้หึงเว้ย เชื่อกูดิ เราต้องเตือนเพียวนะเว้ย
บ้าแล้วมึงนี่คิดมากไปไปตอง
หึงเหรอคิดกูไม่รู้นะมึง
กูไม่ได้หึงเว้ย แต่กูเป็นห่วง ไอ้โจมันมีแฟนอยู่แล้ว
ไหนหลักฐานมึงมีไหม
เออเชื่อกูดิกูมีเซนส์นะเว้ย
ใช่แล้วกูก็ confirm ด้วยว่าไอ้โจมันหล่อ
น่ารัก แถมมีเสน่ห์นะฮะ
ไม่เชื่อกูแล้วจะเชื่อใคร นี่เก่งเด็กสแกนนะเว้ย ถ้าไม่จริงให้เอาตีนมาถีบหน้ากูเลย
กูขอถีบก่อนเลยได้ไหม
ใจเย็นรอรู้เรื่องก่อนดีกว่า จริง
กวาดดินู่นน่ะ
กวาดไปกวาดไป
กวาด
กวาดไป
ตอนนี้สองคนเมื่อกี้จะทำอะไรเลย
เฮ้ยไปแกล้ง
เอา
กวาด
มันจะไปแกล้ง
มา
เอาไปเลยเอาไปเลยมึงอะ โอ้ย
ว่าไง
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับเป็นไงมั่ง
ก็อย่างที่เห็นครับพี่
ผมเป็นคนทำครับ แย่งซีนกูตลอด เอ้า อาจารย์หมี มาไงครับเนี่ย
อาจารย์หมีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คลานมามั้ง
นี่ไงเห็นอาจารย์หมีแล้ว
โอ้เห็นเลยอะ
อาจารย์ครับนี่ผมก็ไม่ได้มางานโรงเรียนแล้ว อาจารย์มาทำอะไรครับ
พวกนายเนี่ยรู้จักฉันน้อยไปนะ นายลองถามไอ้ต้อมรุ่นพี่นาย มารู้จักฉันดี ฉันนี่คือหมีแรงม้าประธานค่ายรุ่นหนึ่ง พวกไอ้ต้อมเนี่ยมันยังจดจำตำนานฉันได้อยู่เลย
อาจารย์ตายแล้วเหรอครับ
ตายอะไรของมึงวะ
ก็ ตำนานอ่ะต้องเป็นคนที่ตายแล้วไม่ใช่เหรอวะ
คุณต๋องครับ ถ้าคุณพูดกับผมได้เนี่ยก็แสดงว่าผมยังไม่ตาย
ใช่ครับ
หรือไม่เนี่ยคุณก็ตายโหงไปแล้วแล้ววิญญาณคุณเนี่ยตามผมมาเราถึงได้สื่อสารกันได้ไงครับคุณต๋องใช่ไหม
ใช่ครับ
โชคดีนะครับผมไม่เห็น
มึงตายแล้ว
อาจารย์ครับทานข้าวไหมยังครับ
ยัง
งั้นเดี๋ยวเราไปทานกันแล้วกันครับเพราะว่า ตอนนี้ข้าวกำลังจะเสร็จแล้ว
ก็ดีนะ เฮ้ยใครเป็นพ่อครัวไอ้โจเยิ้มป่ะ
ครับอันนี้โจเยิ้มทำครับถ้าขาดโจเยิ้มไปคนหนึ่งพวกเราไม่มีแรงทำงานเลย
เออว่ะเห็นด้วยเว้ยแล้วมันอยู่ไหนเนี่ย
น่าจะมาแล้วครับ
อ้าวจานสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีโจ
โจ เดี๋ยวไอกับเพื่อนๆเนี่ยจะขนของที่เหลือเองแล้วกันนะงั้นเดี๋ยวยูอ่ะคุยกับอาจารย์ไปก่อนแล้วกัน
ขอบคุณครับ
ไทยคำอังกฤษคำเหมือนเดิม คุณเพียวครับ คนที่หยิบโยงห่วงสวยอย่างคุณเนี่ย จะมาเปื้อนดินเปื้อนทรายเปื้อนหญ้าไก่พวกนี้ไหวเหรอครับเนี่ย
ไหวไม่ไหวอ่ะไอก็มาถึงก่อนอยู่แล้วกันอาจารย์
เดี๋ยวมึงคุยกับอาจารย์
เป็นไรครับอาจารย์
เป็นพ่อมึงไอ้ต้อม
จารย์ครับ จารย์รู้จักโจมานานยังครับ
ก็หลายปีแล้ว มาค่ายทีไรก็เจอมันทุกที
ผมอยากรู้ว่า โจนิสัยยังไงครับจารย์
ก็ทั่วไป ถามทำไม ชอบไอ้โจมเหรอ
บ้าจารย์ผมผู้ชายครับ
เอ้าเป็นสมัยนี้เขานิยมกัน แล้วยังมาเซ้าซี้ถามเรื่องมันทำไม
ผมแค่ จาน
มโนไปเลยมึงอะ
ผมแค่อยากรู้ไง
ตื่นเต้นจังเพียวเป็นลูกศิษย์จารย์หมีด้วย แกดุไหมครับ
แกก็ สอนดีนะคะแต่เสียดาย ปากเสียไม่หน่อย
<laughs> ฉายาหมีแรงม้า รู้ไหมนี่แค่ชื่อย่อเนี่ย รู้ไหมฉายาเต็มชื่ออะไร หมี น้องหมา แรงม้าปาก หมาน เพียวไม่สงสัยเหรอ ทำไมแกปากเสีย ฉายาแกก็บอกอยู่แล้ว
<laughs> พอรู้แล้วค่ะ
<coughs> ไง นินทาฉันอยู่มันเลยดิ
เปล่าครับ พูดถึงเฉย
แอบมาจูจีกัน นี่ สองคนนี้จิ้นกันหรือเปล่าเนี่ย
จานนี่วัยรุ่นนะคะ รู้จักคำว่าจิ้นด้วย
ระวังให้ดีเถอะ ฉายาโจเยิ้มเนี่ยนะ มันไม่ใช่ได้มาเปล่าๆนะจะบอกให้
อ้าว จานพูดนี้เขาก็ไม่ปลื้มผมดิ
พูดอะไร ฉันไม่ได้พูดอะไรเลย แค่บอกฉายาแกให้เขารู้แค่นั้นเอง
อืมโจว่าทำอะไรไม่ดีเหรอคะ
เท่าที่เห็นมันมาเนี่ยนะ ปากหวานเยิ้มคือไอโจ ตาหวานเยิ้มคือไอโจ สรุปแล้ว มันเป็นคนดีอะ confirm
<laughs> พูดอย่างนี้ น่าทำกับข้าวกินหน่อย
ดีมากงั้นสั่งเลยแล้วกันนะ วันนี้ขอไก่ต้มใบมะขามแซ่บ
โอเคจัดไป
ๆดีมาก กินแล้วอยากไฟว่ะ
กูรู้นะว่ามึงเป็นคนยังไงอ่ะ อย่าให้กูเห็นมึงทำร้ายจิตใจเพียวนะ